สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ รถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคูโบต้าที่ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของปี 2026 กับคูโบต้า MU 5702 รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความแข็งแรงความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น คูโบต้า MU 5702 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น ด้วยสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้า ตัวรถถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง มั่นคงและทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าถูกปรับให้สว่างและมีดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้น ฝากระโปรงหน้าออกแบบใหม่เพื่อการระบายความร้อนได้ดียิ่งกว่าเดิม และยังมีการเพิ่มรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้การใช้งานจริงสะดวกสบายมากขึ้น เครื่องยนต์ของ MU 5702 ใช้ขุมพลังดีเซลที่มีขนาดประมาณ 57 แรงม้าให้กำลังขับเคลื่อนที่เพียงพอสำหรับงานเกษตรทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนยอกล่องหรือแม้กระทั่งงานลากอุปกรณ์ต่างๆ จุดเด่นสำคัญคือการใช้เทคโนโลยีระบบฉีดเชื้อเพลิงที่แม่นยำทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับการทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง นอกจากเรื่องพลังงานแล้วคูโบต้า MU 5702 ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ ห้องโดยสารออกแบบใหม่มีที่นั่งที่กว้างขึ้นเบาะนั่งถูกปรับให้รองรับการทำงานที่ยาวนาน โดยไม่ทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าง่าย แผงคอนโซลควบคุมมีการจัดเรียงใหม่ ให้ผู้ขับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนและใช้งานได้ง่าย คันเกียร์และพวงมาลัยถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดี ลดความเหนื่อยล้าจากการใช้งาน ในส่วนของระบบส่งกำลัง MU 5702 2026 มาพร้อมกับเกียร์ที่มีหลายสปีด เพื่อรองรับการทำงานที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะต้องใช้ความเร็วต่ำสำหรับการทำงานที่ละเอียด หรือความเร็วสูงสำหรับการขนย้าย ก็สามารถปรับได้ตามต้องการอีกทั้งระบบไฮดรอลิกยังได้รับการพัฒนาให้แข็งแรงขึ้น สามารถยกและลากอุปกรณ์เกษตรที่มีน้ำหนักมากได้อย่างมั่นใจ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือความทนทานคูโบต้า MU 5702 ถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างที่แข็งแรง ตัวถังผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงที่ทนต่อการใช้งานหนัก และยังสามารถดูแลรักษาได้ง่ายการเข้าถึงชิ้นส่วนต่างๆ เช่นเครื่องยนต์หรือระบบกรองอากาศทำได้สะดวก เพื่อให้เกษตรกรสามารถดูแลได้ด้วยตนเอง หากพูดถึงการออกแบบภายนอก MU 5702 ยังคงสไตล์ความเป็นคูโบต้าที่เราคุ้นเคย แต่ได้มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยขึ้น ไฟส่องสว่างเลดให้การมองเห็นที่ชัดเจนในทุกสภาพแวดล้อม ขนาดล้อถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลาย ทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่ที่มีความขรุขระ ไม่เพียงแค่ดีไซน์และสมรรถนะ MU 5702 ยังใส่ใจในด้านเทคโนโลยีการเกษตรยุคใหม่ โดยมีการรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เกษตรอัจฉริยะ ช่วยให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบโจทย์การทำเกษตรสมัยใหม่ที่เน้นความแม่นยำและลดต้นทุน เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนก่อน MU 5702 2026 ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ชัดเจนทั้งในด้านกำลังเครื่องยนต์ ความสะดวกสบายในการขับขี่และระบบไฮดรอลิกที่แข็งแรงยิ่งขึ้น อีกทั้งยังคงจุดแข็งเรื่องความทนทานและการประหยัดน้ำมันเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน สำหรับเกษตรกรที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ที่สามารถทำงานได้หลากหลาย ครอบคลุมทั้งงานเบาและงานหนักคูโบต้า MU 5702 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างดี เพราะไม่เพียงแค่มีสมรรถนะที่แข็งแรง แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดต้นทุนเชื้อเพลิง และให้ความสบายกับผู้ขับขี่ตลอดการทำงาน ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของคูโบต้า MU 5702 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ MotorMotive ภูมิใจนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจหรือกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้อย่างครบถ้วน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารและรีวิวยานยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ